สนับสนุนโดย
ลูเซนสตูดิโอ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับเซียนหมูปิ้ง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 นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเกมนะครับที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ชื่อเกมว่า Swing Copter นั่นเองนะครับ สำหรับเกมนี้ครับก็เป็นเกมใน เจ้าของเดียวกับโทนาฟนะครับบ้าไม่ใช่เจ้าของเดียวกับ Flappy Bird นั่นเองนะครับแหมเป็นเกมที่เรียกได้ว่ายอดฮิตทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับ และตอนนี้เขาก็เป็นคนผลิตเกมออกมาใหม่นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า แม่งยากกว่าเก่าเยอะนะครับโอ้โหนะครับที่สกอร์ที่ผมเห็นที่เห็นอยู่นี้ก็คือสกอร์ของจริงนะครับก็คือได้หนึ่งแต้มนั่นเองนะครับโหลองเล่นแล้วแม่งยากจริงนะลองโหลดมาเล่นดูเนี่ยผมลองเล่นให้ดูนะ เนี่ยอะไรยากตายแล้ว บ้าบอเอาใหม่เอาใหม่เอาจริงแล้วนะ ซ้ายขวา คือมันต้องกดเป็นจังหวะแบบ คือถ้าสมมุติเรากด แท็บไปที่หน้าจอหนึ่งทีเนี่ยมันก็จะไปทางซ้ายแท็บอีกทีก็จะไปทางขวามันจะคือมันจะเป็นเงี้ยมันจะเป็นงูอย่างเงี้ยเข้าใจปะเอออย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องหาจังหวะ ผมรู้เทคนิคแค่เนี้ยแต่ว่าแม่งกดยาก เออไปโหลดเล่นมาดูไม่เล่นแล้ว เนี่ยแม่งเล่นยากอย่างเงี้ยเออ นะยังไงโหลดมาเล่นดูนะครับมันเป็นเครือเดียวกันกับของ Flappy Bird นั่นเองนะครับไม่รู้เกมนี้แม่งจะดังหรือเปล่านะแต่มันยากเกินไปปะวะ ใครมีเทคนิคยังไงก็ลองส่งมาดูนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ